เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงตำราจีนของคนเกิดปีมะโรง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะโรง คนปีมะโรงเป็นมังกรกล้ามใหญ่ทรงพลังมีบุคลิกสง่าผ่าเผยไม่ค่อยจะขาดแคลนเพื่อนฝูงไปไหนมีแต่คนนับหน้าถือตาเพราะคุณคือผู้นำในการแข่งขันรวมถึงการโต้แย้งแสดงความคิดเห็น คุณเป็นคนมั่นใจและใฝ่รู้สนุกเมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความเป็นคน perfectionist ก็เลยชอบความสมบูรณ์แบบไปด้วยคุณจึงมักจะทนไม่ได้เมื่อเห็นความไม่เอาไหนของคน คุณเป็นคนใช้จ่ายมือเติบเหมือนพิมพ์แบงค์ได้เองแต่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินเพราะเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยม คุณเป็นมังกรที่หยิ่งผยองชอบทะยานไปข้างหน้าไม่ค่อยจะยอมฟังใคร แต่แปลกที่ผู้คนรอบข้างกลับหลงเสน่ห์และชื่นชม คุณเป็นเพื่อนที่ใจกว้างเป็นพ่อแม่ที่ชอบสนับสนุนและอยู่เคียงข้างลูก มักตั้งความหวังไว้กับลูกสูง ในด้านความรักคนที่เกิดปีมะโรงไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเห็นความรักเป็นแค่เกมสนุกสนุกหวานเสน่ห์ปลูกต้นรักไปทั่วไม่ชอบผูกมัดกับใคร เนื่องจากชาวมะโรงเป็นคนเก่งจึงสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพขอแค่อย่าซ้ำซากจำเจ แต่คนเกิดปีมะโรงอาจเปลี่ยนงานบ่อยเพราะต้องการหางานที่เหมาะกับตัวเองจริงๆ คนที่เกิดปีมะโรงเป็นคนธาตุดินซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะตับม้ามกระเพาะอาหารกล้ามเนื้อและช่องปาก การรับประทานอาหารที่มีรสหวานแต่พอดีจะถูกโฉลกและเสริมธาตุของคุณ คนเกิดปีมะโรงธาตุไฟหรือมังกรวังน้ำลึก สำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงในปีพุทธศักราช 2507 อายุ 61 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาอายุ 61 ปี ปีนี้ไม่ว่าเรื่องหน้าที่การงาน หรือธุรกิจการค้าของคุณ จะมีความเจริญก้าวหน้า วันเวลาในปีมะเส็ง ปี 2568 นี้ ค่อนข้างจะราบรื่นรุ่งเรือง จึงนับเป็นโอกาสดีที่คุณจะเร่งสร้างผลงาน ทำยอดขาย ขยายฐานลูกค้า หรือเพิ่มผลผลิต จะกล่าวว่าเป็นปีทองของคุณก็คงจะไม่ผิด ดังนั้น ขอให้รักษาความขยัน และหมั่นพัฒนาเติมทักษะใหม่ๆให้ตัวเองอย่างต่อเนื่อง อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยมิได้ทำอะไร แต่อย่างไรก็ดี เนื่องจากในระหว่างปี ได้ปรากฏดาวร้ายเข้ารังควานเรือนชะตา ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความขัดแย้งมีปากเสียง เกิดแต่เรื่องวุ่นวายที่สร้างปัญหามาให้คุณปวดหัว จึงควรระวังใส่ใจ หรืออาจมีแผนสำรองไว้แก้ไขในยามที่มีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้น ด้านการงาน ดวงการงานปีนี้พบผู้อุปถัมภ์ดังนั้น หน้าที่การงานและธุรกิจการค้าจะมีวิถีแห่งความเจริญก้าวหน้า คุณจะมีโอกาสขยายงาน เปิดสาขาเพิ่มเติม อีกทั้งเป็นเวลาดี ที่จะมองหาลูกหลานหรือตัวแทนสำหรับรับช่วงงานต่อ หรือจะแผนการขยายงาน ขยายธุรกิจการค้า หรือขยายผลผลิต ขยายยอดขายนำมาใช้ในปีนี้ และใช้สติปัญญา บวกกับความขยัน ผลักดันทำแผนให้เป็นจริง ภายใต้เวลาที่ราบรื่น เมื่อผนวกกับความสามารถของคุณ จะช่วยส่งเสริมให้คุณสามารถมีฐานะที่มั่งคั่ง สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้ามีความก้าวหน้ารุ่งเรืองดี ได้แก่ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 อีกทั้งการลงทุนทั้งภายในและภายนอกในช่วงดังกล่าว ก็จะมีผลตอบแทนที่น่าพอใจ แต่ช่วง เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ต้องระวังคนในเกลือเป็นหนอน หรือตกแต่งบัญชีทำให้เสียหาย อีกทั้งการสับเปลี่ยนตำแหน่งงาน ต้องระวังจะเกิดความขัดแย้ง ควรวางคนให้ถูกกับงาน อย่าเลือกเพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดหรือความสนิทสนมส่วนตัว จะทำให้ผู้อื่นเกิดความรู้สึกว่า คนช่างประจบแล้วได้ดิบได้ดี อันจะทำให้เกิดความแตกแยก และทำลายขวัญกำลังใจของคนที่ตั้งใจทำงาน ดังนั้น ขอให้คุณวางตัวให้ดีหมั่นตรวจสอบบัญชีอย่างใกล้ชิด และพึงหลีกเลี่ยงการลงทุนต่างๆในช่วงดังกล่าว ด้านโชคลาภ ดวงการเงินปีนี้ คุณจะมีรายรับดีกว่าปีที่ผ่านมา กระแสเงินรับจะไหลเข้าจากหลายทาง จากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ รวมถึงเงินจากโชคลาภ อีกทั้งการลงทุนทั้งภายในและภายนอก ก็มีทิศทางสดใส จะมีผลตอบแทนที่น่าพอใจ โดยช่วงเดือนที่การเงินของคุณไหลลื่นคล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 3 เมษายน เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 แต่ควรระวังช่วงเดือนที่การเงินของคุณจะติดขัดชะงักงัน และจะเกิดรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ห้ามให้กู้ยืมเงินและรับค้ำประกัน ห้ามทำธุรกิจที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมาย และไม่ควรเล่นการพนันเสี่ยงโชค ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวปีนี้เป็นเกณฑ์ปานกลาง แม้จะเกิดเรื่องราวกระทบกันบ้าง ขอเพียงให้ใจเย็น ก็จะนำความสงบร่มเย็นกลับมาสู่ครอบครัวได้สำเร็จ ดังคำกล่าวที่ว่า ความปรองดองจะนำพาสรรพโชคดีมาสู่บ้าน อย่าเป็นคนเก็บเล็กเก็บน้อย ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ สิ่งใดที่พอผ่อนปรนอภัยได้ก็ควรจะทำ แม้จะฝืนใจแต่เรื่องจะจบ อย่างไรก็ดี คุณควรระวังช่วงเดือนที่ภายในครอบครัวจะเกิดปัญหาความยุ่งยากขัดแย้งขึ้น ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ต้องระวังคนในบ้านหรือบริวารไปมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทกับบุคคลภายนอก และควรดูแลความปลอดภัยภายในบ้าน ระบบไฟ และสิ่งยึดติด หากพบเห็น ควรรีบซ่อมแซมให้กลับมาอยู่ในสภาพดี นอกจากนี้ให้ระวังภัยจากมิจฉาชีพด้วย ด้านความรัก ความรักปีนี้ปานกลาง คุณจะมีโอกาสร่วมเดินทางกับคนรักหรือคนในบ้าน ไปทัศนาจรทางไกล หรือไปเยี่ยมญาติที่อยู่ห่างไกล เข้าช่วง เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ต้องระวังการมีปากเสียงกับคู่ครองคนรัก เพราะการยุยงจากผู้อื่น คุณต้องทำจิตใจให้มั่นคง อย่าหวั่นไหวกับคำพูดที่ไม่ได้เห็นด้วยตา ได้ยินมากับหูของตัวเอง และการจะทำอะไร ก็อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คิดว่าตัวเองถูกคนเดียว นอกจากนี้ห้ามยุ่งเกี่ยวในเรื่องครอบครัวของผู้อื่น อีกทั้งไม่ควรจะไปเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ ระวังจะติดโรคภัยกลับมา ด้านสุขภาพ สุขภาพของคุณปีนี้ไม่สู้ดี ระวังความเครียดหรือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ จะก่อโรคภัยมาให้ ระวังโรคความดันโลหิตสูง โรคกระเพาะ โรคลำไส้อักเสบ โรคเบาหวาน โรคอาหารเป็นพิษ ปีนี้คุณต้องเข้มงวดเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษ โดยคุณควรหลีกเลี่ยงอาหารธาตุเย็นต่างๆ และมีรสจัดทุกประเภท ไม่ว่าหวาน มัน เค็ม โดยช่วงเดือนที่คุณต้องดูแลเอาใจใส่ต่อสุขภาพให้มากขึ้น ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่เจ้าชะตาควรเพิ่มความระวัง เพราะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพออาจมีผลให้ความดันขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบเรื่องเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ดังนั้น หากรู้สึกมึนงง เวียนศีรษะ ควรรีบไปพบแพทย์ หาเวลาดูแลใส่ใจร่างกายตนเองให้มากขึ้น ที่สำคัญ ต้องยอมปล่อยวางเรื่องบางเรื่องลง ขณะทำงานกับเครื่องจักร หรือนั่งอยู่หลังพวงมาลัย ต้องไม่ประมาทกับเรื่องอุบัติเหตุ ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีมะโรง ธาตุไฟ ได้แก่ 5 1 4 2 6 7 3 8 9 วัตถุมงคลประจำปีมะโรง ได้แก่ พระตรีรัตนโพธิสัตว์ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู